ผูห้หรือบอกว่าเป็นยังเข้าจึงต้องใส่กันแดดเป็นประจำแม้กระทงังตอนที่เ h ้ายู h ในหม่มสาเหตุหลักๆที่เหตุให้ u เ,เกิดฝากาะจุดดงดำและหอยเหี่ยวย่นต่างๆเกิดมาจากการที่ผิวถือทำหายโดยรังสีแสง UVA และ UVB ซึ่งรังสีแสงเหล่านี้มันจะทำหายผิวเหตุให้ผิวเห่าเกิดมีการเจอมสภาพเกิดมีการซุ้มเสียภาวะสมดุลในผิวดังนั้นผู้ก็เลยลวรวมหารังสีแสง UVA และ UVB ที่ทำหายผิวเห่า 1. ล่งรังสีแสง UVA จากแสงแดดแสงแดดเป็นแสงจากธรรมชาติจึงจะหายทั้งพ้นดีและพ้นเสียต,ต่อทางกายแต่ถ้าเห่าได้รับปริมาณร้ายเกินไปมันจะให้เห่าเกิดเป็นห่อยเหี่ยวหยินและแก่ก้อนไวัยได้ไง่ายสองเนาะรังสีแสงจากหลอดไฟต่างๆบ้างนีหอนะรังสีแสงจุนี่นะทำหายผิวหายแห้งกว่ารังสีแสงจากแสงแดดโด,ดยสามสามรังสีแสงจากจอ คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ 4. ีร่างสีแสงจากเครื่องปิ้นคอมพิวเตอร์และหาล่างสีแสงจากจอโทรทัศน์้าเฮาเป็นคนหนึ่งที่เหตุปัจจัยเหล่านี้เป็นประจำยู่เลอรนะนั่นคือเหตุผลว่าเป็นยังเขาจริงต้องท่ากันแดดเป็นประจํา